ตัวนี้ถ้าไปขายที่สวนก็ตัวเป็นหมื่นนะ
อ่าเป็นหมื่นสองหมื่นแล้วครับเนี่ยตัวเนี้ย ผมเคยเห็นอยู่ปลาประเภทนั้น
คน คนจีนก็จะเอาเข้ามาก็จะเอาบอก ไม่ได้หรอกเพราะผมผมเหลืออยู่ตัวสองตัวผมจะไว้ทำพ่อพันธุ์
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ คนรักปลาเขาไม่ขายหรอกนะถ้าเป็นปลาแบบเนี้ยเป็นผมผมว่าไม่ขาย อืม
ก็คือลงไอ้ตัวที่ลงตัวแรกอ่ะ ไอ้นั่นเอาไป เขาช่องอ่ะไอ้เขาไอ้โคราชอ่ะ
อ๋อ
ในเว็บตัวแรกเลยอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นคนเอาไป อายุเป็นอัยการซะด้วย มาเอาสองตัวแปดพัน ไม่ต่อเลยโอ้โห
อ๋อ ไม่ต่อเลยเขารู้ไงว่ารักปลาสวยไง
เออ เขาบอกเขามีตู้สี่แปด มีอยู่ตู้เดี๋ยวจะหาอีกตู้หนึ่งเขาบอก
อ๋อ
บอก เขาบอกไปซื้อแผงกั้นก่อน แล้วโทรมาบอกโอ้โห มันงามมัน ยิ่งกลางคืนให้แสงไฟนะ
สวย
เขาบอกโอ้โหบอก เมียเมอลูกเลิกมากันหมดก็ชอบ
อ๋อ
แล้วปลามันไม่เป็นโรคไง
อ๋อ
ปลามันไม่เป็นโรค เดี๋ยวคอยดูมันได้ลูกฮะตัวเนี้ย
อ๋อ
อีตัวนั้นขายเป็นพันขายเป็นพันนะตัวเล็กอ่ะ
อ๋อ
ไทเทเนียม